เคยทำรถแข่ง drag นะครับ เป็น สาม เจ ครับวอลโว่ลง แปด วิคันแรกของประเทศไทย เราทำเครื่องมาเป็นแบบพันแรงมา วิ่งแล้วก็พังนู่นนี่แต่แบบ เฮ้ยเทสลามันทำได้ขนาดนั้น เลยทำให้เราสนใจเทสลาขึ้นมา
สวัสดีครับ พบกับผม Bling Blink Drive ครับผม และนี่เราอยู่กับ Tesla เอส อี เอ็กซ์ Thailand นะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เรียกได้ว่าเป็นคันแรก ๆ ของประเทศไทย เนื่องจากคันนี้ซื้อจากเกรนะครับ เจ้าของรถ Tesla คันนี้เป็นแอดมินกลุ่ม Tesla เอส
กลุ่ม <laughs> ครับ
อี เอ็กซ์ Thailand แล้วยังเป็นแอดมินเพจอะไรนะครับ
อี วี Thai Society ครับ
อี วี Thai Society ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม ขอเดินอนุญาตเดินสำรวจรถคันนี้แบบรอบๆเลยแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
รถคันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีที่เป็นสีเดียวกับชุดเกราะไอรอนแมน
ใช่ครับสีพิเศษ
ใช่ไหมครับ แรงบันดาลใจเนี่ยมาจากไอรอนแมนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วโคมไฟตรงเนี้ยอันนี้คือทำมาด้วยเนี่ยครับ
ใช่ครับ เป็นรับสีดำครับ
ลม ลมควันดำมาเลยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
สีไอรอนแมนคันนี้ผมถามหน่อยนิดนึงแล้วกัน ถามแอดมินตรงนี้นะฮะแอดมินก็เป็นตากล้องด้วยนะฮะ
ครับผม
อ่าของพี่อาร์ตติดสีนี้มาปีไหนครับ
เอ่อสองปีที่แล้วครับ ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
สอง สองปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ถ้าเราดูสีดีๆนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีความ reflect อยู่ แล้วดูไม่เก่าเลยอ่ะพูดง่ายๆคือดูไม่เก่าเลยนะครับ
โอ้โห
สีคันนี้สีเก่านะครับ เป็นสีสีขาวก็คือสีมาตรฐาน
ครับ ครับ
แล้วก็ไป wrap มาเป็นสีแดง
ครับ
คือจริงๆผมผมก็เห็นด้วยกับพี่อาร์ตนะว่า ถ้าเราไปติดฟิล์มราคามันจะแพงกว่าการไป wrap
ใช่ครับ ถ้าไปติดฟิล์มใสเนี่ย
ใช่ไหมครับ
โอ้โห หลักแสนนะครับ
อันนี้คันนี้ wrap พอจะบอกได้ไหมครับ
ผมแล้วมาถูกมากครับทั้งคันหมื่นแปดครับ
อ๋อ อันนี้คือราคาเพื่อนกันนะมากกว่า
<laughs> ราคามิตรภาพครับราคา
อันนี้คือ ราคามิตรภาพนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรายราคานี้ประมาณ สามหมื่นอ่ะผมก็ได้ยินอยู่ราคาท้องตลาดนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็นรถที่บอกได้เลยว่าจ้าบที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา คันนี้เป็น Tesla Model สาม
<laughs>
Standard Range Plus
Standard Range Plus ครับ
ครับผมแต่แต่งออกมานี่อย่างดุดันยิ่งกว่า Performance นะครับ ตรงที่แม็กนี้คือแม็กอะไรครับผม
จริงๆล้อเทสลาเนี่ยเป็นสเปคปกติของรถญี่ปุ่นเลย ตัวนี้เป็น flow forming คือแม็กน้ำหนักเบา รถไฟฟ้าเนี่ยอัตราเร่งมันสูงครับถ้าใช้แม็กน้ำหนักเบาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเอ้ยมันกินไฟน้อยลง
ครับ
ตอนแรกเคยเคยเปลี่ยนแม็กธรรมดามาก่อนครับ
อ่า
แล้วก็
ครับส่วนตัวนี้
กินไฟแบบสองร้อยเลย
อ่าแล้วตัวนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตอนนี้เหลือมาร้อยเจ็ดสิบครับ ของเดิมล้อสิบแปดเปลี่ยนเป็นล้อยี่สิบครับตอนนี้
กินไฟ อันนี้ขนาดเปลี่ยนจาก สิบแปด เป็น ร้อยยี่สิบ
เออสิบแปดกินน้อยสุดครับสิบแปดเนี่ยประมาณร้อยยี่สิบ
อ๋อสิบแปดกินน้อยสุด แล้วตัวนี้กิน
ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
อ๋อ โอเคครับ ตัวนี้แม็กล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับหน้ายางเท่าไหร่นะครับ
ครับผม ยางเอ่อข้างหน้าสองสามห้าเอ่อสามห้ายี่สิบครับ ข้างหลังสองห้าห้า
ข้างข้างข้าง
สามห้ายี่สิบครับ
โอ้ข้างหลัง สองห้าห้า เลยเหรอครับ
ข้างหลังแต่ยางจะกว้างกว่าครับ
รู้สึกช่วงหลังมารถ performance หรือว่ารถ Tesla Model S Plaid ก็ใช้ยางหลังใหญ่กว่ายางหน้านะ
ใช่ใช่ตัวโมเดล Y เองก็เป็นนะฮะ คือเอ่อถ้าตัว performance เนี่ยยางหลังก็จะใหญ่กว่า
ครับผม อันนี้มียันคาถาด้วยนะฮะ อันมาถึงตรงช่วงหลังแล้วนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
ก็จะมียันคาถา Tesla เอส
ใช่ครับ
อี เอ็กซ์ วาย Owner Thailand ศูนย์ศูนย์
อ่า
ก็คือนี้เป็น
สัญลักษณ์ของชาวเกรครับ ชาวเกรครับ
ชาวเกรชาวดอยนะครับ ชาวดอย ชาวดอย
ใช่ครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเรารู้กันว่าเทสลาจะมาเปิดตลาดที่ไทย ไม่มีใครเขาจะซื้อเกรหรอก เขาก็กระโดดรอไปรอ
ใช่ครับ
Official ที่ไทย
ถูกต้องครับ
แต่เนี่ยเป็นผู้มาก่อนการ คันนี้ออกมาตอนปี
<laughs>
สองพันยี่สิบเอ็ดก็
สองพันยี่สิบเอ็ดครับ
ก่อนที่เทสลาจะมาไทยตั้ง สอง ปี
สองปีครับโดยประมาณ
เราก็ไม่นึกว่าเทสลาจะมาไทยได้เร็วเบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมว่าทุกคนไม่คิดว่าจะอยู่ๆโผล่มาที่ไทยตามหลักเนี่ยเทสลาก่อนจะไปประเทศไหนเนี่ยเขาจะไปตั้ง supercharger ก่อน แต่ที่ไทยเนี่ยฉีกกฎคือเอารถมาขายก่อนแล้วค่อยค่อยตั้งศูนย์ค่อยอะไรทีหลัง
อ่าครับ ทุกคนอาจจะไม่มองเห็นหน้าพี่อาร์ตนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมกล้องไปอีกมุมนึงนะครับผมอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าภาพมันสั่นมันอะไรบ้างนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เป็นตากล้องมืออาชีพ
โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แต่นี่ก็สุดยอดนะครับมาช่วยถ่ายด้วยแล้วเอารถมาให้ผมรีวิวด้วยนะครับ
<laughs> ครับผม <laughs> ยินดีมากๆครับ ผมนี่ fanboy คุณบริงอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก รู้สึกว่าดีใจมากๆกับไทยมารอบนี้แล้วได้เจอมิตรภาพหลายคนมากๆเลยนะ
เรามีเคล็ดลับความแรงด้วยเนาะตรงนี้ครับ
เคล็ดลับความแรง
ตรงนี้ครับ
อันนี้เรามียันนะฮะเรามียันความแรงอันนี้ยัน
<laughs> เรามียัน
อันนี้คือยันบอกว่ายันชาวดอยอันนี้อันนี้คือยันความแรง
ยันชาดอย
อันนี้คือตาอะไรครับผม
ตา Plaid ครับเหมือน S Plaid ครับ
เอเทสลา Model S Plaid จะได้ตัวนี้ไป X ก็ด้วย ได้ X ก็จะได้ไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่ อันนี้เจอโมเดลสาม
ตัวนี้
Plaid
Model สาม Plaid นะฮะ เราแปะไว้ก่อนอนาคตเราโตขึ้นเป็น
ใช่
Plaid ได้ไหมฮะโตขึ้นเป็น Plaid
มาได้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  ถ้าถ้ามีพวงมาลัยขวามาไทยเนี่ยนะครับ จะดีมากเลยใช่ครับ
โดนแน่นอนนะครับอ่า ตรงนี้ก็แต่งมาเหมือนกันคือ T E S L A
ใช่ ครับตัวโลโก้นะครับ อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาโลโก้เก่าออกใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ จริงๆจะบอกว่าเทสลาเนี่ยของแต่งเยอะมากนะครับ พอมันเริ่มไปผลิตที่จีนเนี่ย เราก็รู้ว่าของจีนเนี่ยเขาก็จะมีของแต่งออกมานู่นนี่นั่นเยอะ
อ่า
<laughs> อ่า
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ชิ้นนี้ไม่ถูกนะครับ ดูง่ายๆในชิ้นนี้ไม่ถูกนะ โดนไปเท่าไหร่ครับ อันนี้ Performance ป่ะครับ
บอกไม่ได้ครับราคา
เอาบอกบอกราคาไม่ได้ แต่คันนี้ไอชิ้นนี้ไปอยู่ใน Tesla Model สาม Performance ใช่ไหมครับ
Performance ครับ ถึงจะมีคิ้วตัวนี้ครับ
คันนี้ก็ยังเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นก็จะมีอันตราโซนิกธรรมดาทั่วไปนะครับ
ครับ
พอร์ตชาร์จจะอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเข้าไปนั่งในรถกันไหมฮะ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปนั่งในรถกันเลยดีกว่านะครับผม
ครับ
ไปกันครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะทำการ summon กันนะครับผม
ครับ ก็ถ้าเป็นรถที่ปลดล็อกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ summon นะครับ คือเรียกรถมารับเราได้นะครับ พอมันขึ้นว่า press and hold คือมัน ready แล้วแหละ เราก็กดนะครับ พอเรากดปุ๊บ รถมันก็จะไฟติดนะครับ พับเบาะแล้วมันก็จะถอยมา อ่า
อันนี้ดูวิดีโอในรถได้นะครับ เพราะเราใส่วิดีโอกันไปในรถด้วยนะฮะ จะเห็นได้ว่าในรถไม่มีคนนะครับ
<laughs> ไม่มีคนขับนะฮะ
โอ้แต่
ถอยมา
ถอยได้เฉียบมาก
ดูซิว่าจะชนว่าจะชนเราไหมเดี๋ยวผมลองยืนดูนะฮะ ถ้าถ้าชนพาไปหาหมอด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยครับมันจะหยุดเองนะฮะอ่า
<laughs> โอเค
ไม่ชนนะฮะ
อ่าประมาณนี้นะครับ
อ่าพาครับ
เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปคุยกันในรถนะครับ ผมขอให้พี่อาร์ตรีวิวตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตัวจอเลยแล้วกันนะครับผม
ครับ <laughs>
จอนี่คืออะไรครับพี่อาร์ต
ปกติเนี่ยครับมันจอมจะ fix อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่า
เออ
เราก็ไปติดตัวที่มันให้มันปรับได้ มันจะได้หมุนมาหาเราได้ เวลาไปชาร์จแบตเราจะเล่นเกมดูหนังเนี่ยมันก็สะดวกขึ้น กระแทกกระเทือนอะไรก็ไม่สั่นก็ใช้งานได้ง่าย
อันนี้ครับ
พวงมาลัยยกอันนี้
พวงมาลัยยกนะครับ
<laughs> เป็นของต้องมีนะครับ คนที่ขับโมเดลสามที่อยากจะแต่งรถส่วนใหญ่ก็จะมาปรับพวงมาลัยตัวนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งเราก็ให้เขาสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ ให้เขาหุ้มเป็น Alcantara จะได้เหมือนกับไอ้ตรงแผงข้าง
อุ้ยอ๋อ Alcantara เหมือนแผงข้างเลยเหรอครับ
อ่า เป็น Alcantara ใช่ครับ แล้วก็ให้เดินด้ายแดงให้เข้ากับสีรถเราสามารถ
อ๋อ
custom ได้หมดเลย ตรงไหน ตรงนี้เป็นคาร์บอน หรือว่าตรงนี้หุ้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมด สมัยนั้นคือก็ดิ้นรนหาของแต่งนะครับ แต่ว่ามันก็พอได้มามันก็ happy นะครับ ซึ่งเปลี่ยนยากเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องดึงตัวแอร์แบ็กนี้ออกมา
โห
แล้วก็เอาลงไปแทนของเดิม
อันนี้ทำเองหรือว่ามีใครทำให้ครับ
อ่า ต้องเป็นพี่ต้นน้ำหมาแน่ๆครับ <laughs> ผมผมไม่กล้างัดเองนะบางทีแบบว่าเจ้าของรถบางทีเห็นพี่ต้นบอกว่าอย่าดูเลยคุณอาร์ตเพราะว่าเจ้าของจะทำใจไม่ได้มันต้องมีการทุบ
<laughs> โอเคครับ
<laughs> งัดอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> มันต้องถอดพวงมาลัยออกมาครับบางทีมันเขามีอ่าหยอดกาวไว้ที่น็อตด้วย
อ๋อ ชิ้นถัดมาครับผมนี่ครับอันนี้คืออะไรครับ
<laughs> อันนี้ก็คือตัวที่ไว้เสียบชาร์จนะครับ ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ในในเก๊ะใช่ไหม
ซึ่งเวลาเราเวลาใช้เนี่ยไอ้ตัวเนี่ยมันชอบมาหนีบสาย
เราก็ต้องเสียบนี่มันหนีบอีกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลยครับก็จะเสียบง่าย
อ่าคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยสามารถเชื่อมต่อจอยเกมได้คือ ยู เอส บีใช่ไหมครับตั้งแต่ปี
ใช่ใช่
สองพันยี่สิบสอง เขาตัดพอร์ต Data ตรงนี้ออกไปแล้วครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ต้องใช้จากตัวลิ้นชักเท่านั้นครับตั้งแต่ปี
ในนี้
สองพันยี่สิบสอง ปลายปีไปมันจะชาร์จได้แค่อย่างเดียวแล้วครับ
อ๋อ
นี่ยังไม่จบนะฮะลายไม้ตรงนี้
อ่าใช่ใช่เพราะว่า
อันนี้ทำมานะครับ
ใช่เพราะว่ามันจะได้เข้ากับตรงนี้ฮะตรงตรงลายไม้ตรงนี้
ลายไม้ตรงนี้จะไป
ครับ
match กับลายไม้ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็อยากบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณไปติดตั้งตัวนี้แล้วคุณเข้าศูนย์สมมตินะคุณเข้าศูนย์แล้วเครื่องมีปัญหาก็อาจจะ
ครับ ครับ
void warranty คุณก็ได้เขาหาเรื่องคุณ
ใช่ ใช่ครับอะไรที่ที่ไม่ได้ติดมาจากโรงงานเขา
เขาวอยเขาเขาแกล้งได้หมดเลย
เขาจะวอยได้หมด ใช่ครับ
ไม่ที่ต่างประเทศมันทำจริงๆเราไม่ได้ blame ของว่าของคนไทยทำถ้าประกันคุณยังไม่หมดนะเขา void warranty คุณเลยถ้าคุณแผงเปลี่ยนแผงไม้ตรงเนี้ยแล้วเป็นคาร์บอนเขาแกล้งคุณได้เลยไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันถ้าคุณไปเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยนี้
อย่างนี้วอยแน่นอน
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันแล้วครับ ก่อนพี่อาร์ตเนี่ยมามาขับรถ
ครับ
Tesla Model สาม
ครับ
ขับรถอะไรมาก่อนครับ
จริงๆก็ ขับมาหลายรุ่นครับก็ตั้งแต่เริ่มแรกก็ Chrysler Neon ที่เมื่อก่อน Chrysler เข้ามาขายในไทยนะครับแล้วก็ตอนนั้นผมยังเรียนมัธยมอยู่เลย
ปีไหนครับผม อ่า
<laughs> ใช่ Chrysler เนี่ยเขาจะดังเรื่องเครื่องเขาใหญ่นะครับก็คือเป็นเครื่องเครื่องใหญ่แล้วก็ก็
อ่าอ่าครับ
ขับมาเรื่อยๆครับมี Nissan Cefiro เอ สามหนึ่งนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Nissan Cefiro ขอหยุดตรงนี้ก่อน Nissan Cefiro เครื่องอะไรครับ
<laughs> เครื่อง อาร์ บี ยี่สิบ มันเป็นเครื่องของ Skyline แต่ว่าเป็นตัว จี ที เอส ครับ
โอ
อ่าถ้า จี ทีอาร์
้ย
จะเป็นอาร์ บี ยี่สิบหกอาร์
แล้วจากนั้นไปไหนต่อครับ
ตอนนั้นคือซิ่งมากแล้วก็เอ่อเกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับก็คือผมเคยแบบรถชนบนถนนแล้วก็นอนโรงพยาบาลหกเดือนพ่อก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ได้แล้วอยู่ไปหารถที่มันปลอดภัยหน่อยก็เลย ไปเอาวอลโว่มาให้ขับนะครับวอลโว่เก้าสี่ศูนย์
อ๋อก็เลยพอมาเจอวอลโว่คันนี้เลยถูกใจมากเลยครับ
อ่า อ่าใช่ใช่จริงผมเป็นแฟนคลับวอลโว่มาก่อนนะครับซึ่งซึ่งเราก็เอาไปเปลี่ยนเครื่องหมดเลยนะครับ <laughs> โดยที่คุณพ่อไม่รู้นะครับก็จะ
คือพูดง่ายๆคือบอกว่าพ่อบอกว่าแล้วนะว่าให้ขับรถปลอดภัยแต่ว่ามันไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ใช่ มันไม่ได้คือแบบ
สายซิ่ง
ไม่ได้ครับเราไปเปลี่ยนเครื่องโตโยต้านะครับ เจ แซด ถ้าสมัยก่อนถ้า
สองเจ หรือว่า หนึ่ง เจ ครับตอนนั้น
เป็น สาม เจ ครับเพราะว่าเราใช้ฝาสูบ หนึ่ง เจ แล้วก็ใช้เอ่อตัวเสื้อสูบของ สองเจ
โอ้โหนี่นี่ผมมานั่งคุยกับนักนักขับรถแข่งเลยครับ ถ้าไม่ขับเทสลาเนี่ยคือคนนี้นี่เป็นเซียนรถน้ำมันเลย
ใช่ใช่สมัยก่อนคือคลุกอยู่กับรถทั้งวันว่างๆก็รื้อเครื่องเปิด port เปลี่ยนลูกสูบขัด port อะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาเป็นหัวหน้าแก๊งเทสลาด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าประวัติเขายุ่งกับรถแข่งมาตลอดนะฮะ
ครับ อ่าเอ่อเคยทำรถแข่ง drag นะครับได้
What
เอาวอลโว่สองสี่ศูนย์เนี่ยเหลี่ยมๆเนี่ยครับได้ที่สี่ประเทศไทยครับเป็น
เฮ้ย
วอลโว่ลงแปดวิคันแรกของประเทศไทย
เฮ้ย วอลโว่
สองสี่ศูนย์ครับ
สองสี่ศูนย์นะครับ
สองสี่ศูนย์ครับคือเราหลอกเขาด้วยรูปทรงวอลโว่เก่าๆเหลี่ยมๆนี้ครับแต่แต่ข้างในเป็น
อ่าครับ
space frame คือเราสร้าง frame ขึ้นมาใหม่แล้วก็เอาตัวไฟเบอร์มาครอบเลยอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
อ่า
ตอนนั้นวางเครื่องอะไรเข้าไปครับ
เอ่อเป็นเครื่อง สาม เจ เหมือนกันครับแต่ว่าเอ่อสั่งลูกสูบหรือว่าเทอร์โบเนี่ยสเปคจากเมืองนอกมาหมดเลยแล้วก็มีน้องที่เป็น technical เนี่ยเก่งๆที่เขาจูนกล่องเองได้นะครับเป็นเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันเขาก็จะเก่งมากเราก็สนุกมากครับตอนนั้นตอนสมัยแรกๆที่ต้องใช้ร่มเบรกอะครับ <laughs> ใช่ครับ
โอ้ย พี่อาร์ตไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตอนปีอะไรครับ
เอ่อตอนเริ่มทำงานปีแรกแล้วครับเพราะว่าเราทำมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยกระแส drag ในเมืองไทยเนี่ยมันดังมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราเราก็อยากจะก้าวข้ามแล้วก็หนีรถ body เดิมๆนะครับแล้วก็พอเราไปอยู่วอลโว่เนี่ยเราก็ไปเป็นกรรมการคลับวอลโว่ด้วย
กรรมการขับบอลโว่ด้วยนะครับ
ใช่เราก็เลยแบบเอ้ยเราจะสร้างวอลโว่ขึ้นมาคันหนึ่งเพื่อสร้างชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับเลย จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมมาเทสลาเนี่ยบอกตรงๆว่าเรื่องความรักโลกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันมันยังไม่มีนะผมเห็น performance ก่อนนะครับที่อีลอนประกาศว่าโอ้โหศูนย์ถึงร้อยเนี่ยภายในสามวิวิ่ง drag ประมาณสิบวิหรือเก้าวิซึ่งแบบเฮ้ยทำได้ไงอ่ะเราทำเครื่องมาเป็นแบบแปดเก้าร้อยแรงม้าพันแรงม้า วิ่งแล้วก็พังนู่นนี่แต่แบบเฮ้ยเทสลามันทำได้ขนาดนั้นเลยทำให้เราสนใจเทสลาขึ้นมาครับตอนนั้นน่ะ
ผมรู้จักพี่อาร์ตมาประมาณสามปี
ใช่ใช่ครับ
พี่อาร์ตไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย แล้วผมก็แบบเออ
<laughs>
ก็พี่อาร์ตก็คงจะเป็นแบบเด็กไอทีเหมือนเรานะไอที
เออ
geek nerd อะไรเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่เลย
เออผมเป็นแบบ
คือเป็นคน
ชอบรถ
สายน้ำมันเลยอะ
อ่าใช่ใช่เป็นคนแบบชอบรถมาก
ตัวนี้คือ ช่วงล่างคันนี้ใส่ Tein มา
โชคเทอินครับสปริงไอบัก
ผมไม่เคยเจอช่วงล่างที่มัน มันเขาเรียกว่านุ่มแต่
นุ่มหนึบนุ่มหนึบอย่างเงี้ย
แต่ว่าเจอสะพานแล้วมันหนึบ
อ่า
ก็คือคนส่วนใหญ่ช่วงล่างนุ่ม พอเวลาเจอสะพานแล้ววิ่งแรงๆแล้วมันโดด แต่คันเนี้ยมันเหมือนกับพอขึ้นสะพานแล้วเวลามันลงมันเกาะ นะครับ
เกาะลงไปเลยอย่างเงี้ยอ่า
เกาะลงไปเลยบนโว่ผมอะโอ้ท้ายลอยเลยครับ เมื่อวานไปลองมา แต่คันนี้เป็น Tesla Model สาม Standard Range Plus ก็คือตัว Rear Wheel Drive ขับหลังนะครับแต่พอ
ครับขับหลังครับ
ปึ๊กผมก็เอ้า ทำไมมันเป็นอย่างนั้น
มันโดด ไม่มีไม่มีเด้ง
ไม่มีเด้ง
<coughs> ถึงบอกว่าถ้าเราช่วงล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนศิลปะอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเซตถูกเนี่ยครับมันจะมีความสุขมากตอนขับรถ
อ่า นี่
จริงๆอะ
เดี๋ยวนะผมอยู่กับเซียนกูรูรถยนต์น้ำมันนะครับกูรูเลยเป็นคนที่ลงมือปฏิบัติจริงๆกับรถยนต์เลย
ครับ ครับ
รักรถมาก
ครับ
แล้วจู่ๆเปลี่ยนมาเป็นเทสลานั่งคันนี้ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดาแล้วแล้วไม่กลับเป็นรถยนต์น้ำมันอีกเลยก็คือ
อืมไม่กลับไปแล้วครับ
ไม่กลับไปแล้วผมก็อึ้งเลยแบบจากคนที่แบบ
ใช่ครับ จริงๆมันเปิดมันเปิดโลกใหม่ผมเลยครับรถรถไฟฟ้านี่คือแบบเฮ้ย มันทั้งอัตราเร่งทั้งเรื่องของการ
อุ้ย
control จุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อ่าก่อนที่จะไปตรงนั้นผมขอถามย้อนกลับไปอดีตหน่อยฮะ
control ดีมาก ครับ
ทำรถแต่ง
ครับ
drag ลงวอลโว่นะครับ
ครับ
ไปลงสนามแข่ง
ครับ
ทีมอะไรครับบอกทีมชื่อทีมได้ไหม
ชื่อทีม R Service ครับอ่าโมโดยช่างยาซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเบอร์หนึ่ง
ช่างยานี่เฮ้ยช่างยา
อ่าเบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยใช่ครับ
เฮ้ยผมยังตามช่างยาอยู่เลย
<laughs> อ่าใช่ใช่ใช่
สองร้อย เอส เอ็กซ์สีชมพูมารชมพู
ใช่ตก มารชมพูอ่าก่อนที่แกจะมือเอ่อมีปัญหาไปนะครับตอนนั้นแกทำสองคัน
เออ
ปีนั้นเนี่ยแกแกได้ที่หนึ่งเราได้ที่สี่ อ่า
โอ้
ใช่ครับ
แล้วแต่แกเป็นคนโมให้รถพี่อาร์ต
ใช่ครับเครื่องเดียวกันหมดเลยครับจริงๆอะเครื่องเครื่องหลักๆเนี่ยอ่าพังไปตอนซ้อมนะครับแล้วเราก็คืนนั้นคืนเดียวเราเสกเครื่องขึ้นมาใหม่คืออีกตัวหนึ่งแต่ว่า
ทำทั้งคืน
แรงไม่เท่าไม่แรงไม่เท่าตัวแรกเสียดายมากเลยครับ
อ๋อทำทั้งคืนเลยไหมครับ
ทำทั้งคืนเลยครับทั้งเกียร์ทั้งเครื่อง
กับช่างกับช่างยา
ใช่ครับแล้วก็จริงๆทีมอาร์สวิสเนี่ยก็จะมีประมาณสิบคนนะครับก็ช่วยกันทุกคนช่วยกันหมดเลย
อยู่กับช่างยามา
ครับ
ทำทีม drag แล้ว
ทำทีม drag ครับ
มีรถแข่งอย่างอื่นไหมครับ circuit มีไหมครับ
มี gymkhana ครับ circuit เนี่ยมันเป็นเรื่อง <laughs> เราเคยขับ
จิมคานะ
One Make Race ของ Toyota ในรุ่น Vios One One Make Race อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้แล้วได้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 ถ้วยได้อะไรมาตอนนั้น
ครับ เอ่อตอนนั้นยังไม่ได้เพราะว่าเราค่อนข้างใหม่แล้วก็เป็นกีฬาที่ต้องใช้ทุนทรัพย์สูงมากอะไรเงี้ยครับเรา
เอา gymkhana มันต้องใช้ทุนทรัพย์สูงไม่ใช่แค่ความแรงอย่างเดียว
อ่า ใช่ใช่ครับ
มันต้องความพร้อมของทีมงานอะไรด้วย
มีทีมงานมีเอ่อยางรถยนต์อย่างเงี้ยครับอย่างเราลง One Make Race เนี่ยจะต้องมีสามสี่ชุดแหละ อ่าฉะนั้นค่ายางชุดหนึ่งก็หลายหมื่นแหละแล้วเราก็เพิ่งเริ่มทำงานฉะนั้นก็ถอยออกมาก่อนเพราะว่าเรายังไม่พร้อมแต่ว่าเราเราก็มี passion ว่าเราชอบรถอะไรเงี้ยครับ
มี drift ไหมครับ
drift เนี่ยเคยแล้วแต่ว่า <laughs> คือมีพี่ในทีมอย่างเช่นอ่าพี่หนึ่งราชาแม็กอย่างเงี้ยครับที่ที่เขาเป็นเซียนเรื่อง
drift อ่า
drift เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เราเคยลองไปเล่น drift แล้วแต่ว่าเออเรายัง ยังไม่มีฝีมือไม่เก่งพอครับ
ตอนนั้นเอารถอะไรไป drift ครับ
วอลโวก็เอาไป drift มาแล้ว
โอ้นั่นมันต้องขึ้นหน้าปกนิตยสารแล้วล่ะเพราะว่า Volvo drift ไม่ค่อยมีในในในไทยครับ
ใช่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 ครับใช่ครับก็คือ
ขึ้นไหมครับตอนนั้นขึ้นของอะไรครับ
ตอนนั้น เอ็กซ์ โอ Auto Sport ครับตอนตอนนั้นก็ค่อนข้างดังแล้วก็อ่ากูสุกิจที่เป็นคนที่สปอนเซอร์ทีมทั้งหมดเนี่ยครับเขาก็ไปทำสร้างชื่อที่อเมริกาที่ทำรถดีเซลเมืองไทยแล้วก็ได้อันดับหนึ่ง drag ที่นู่นนะนะครับ
อะไรครับเนี่ยผมนั่งอยู่กับเซียนทาคุมินี่มันทาคุมิ ไม่รู้จะพูดยังไงรู้สึกดีใจมาก เพราะว่าเราอะชื่นชมรถยนต์น้ำมันมาก่อนที่เราจะทำรถยนต์ไฟฟ้า
ใช่ครับ
ผมมันติดตาม
โอ
เรื่องราวร้ถยนต์น้ำมันมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่อง สอง เจ แซด จี ที อี Turbo ที แปดแปด เอสอาร์
ครับ
D
อ่าใช่ใช่ดี
อ่าเอสอาร์ D เนี่ยตัวตัวแรงเลยกล่องโมเทคด้วย
กล่องโมเทคอะไรเงี้ย <laughs> ใช่ตอนนั้น
แล้วก็ เกรดดี้อ่า
อ่าเกรดดี้ใช่ครับ
Turbo เกรดดี้อะไรเงี้ยนะ
ทีแปดแปดทีเจ็ดแปด
ใช่
สามสิบสี่ดีเลย
สามสิบสี่ ดี แล้วพอเป็นปรากฏว่าพอเรามาเหยียบรถยนต์ไฟฟ้าทีเดียว ตุ้มหมดเลยชีวิต
ใช่ครับ
จบเลย
รถน้ำมันเราทำกันเลือดตาแทบกระเด็นนะกว่าจะวิ่งแบบดีขึ้นแบบ ศูนย์จุดสอง วิอะไรอย่างเงี้ยครับรถไฟฟ้านี่แบบว่าคุณแค่ซื้อตัว Enhance ก็แรงขึ้นได้ภายในอ่า ปลายนิ้วเลย
อ่า
<laughs> อย่างถ้าตัว Long Range เนี่ยครับจาก สี่จุดสี่ วิเอ่อถ้าซื้อตัว Enhance หายไป ศูนย์จุดห้า วิเลยเนาะจ่ายแค่ หกหมื่น บาท
เหมือนกับตอนนี้เรามีแบบว่าคนที่แบบว่าเป็นดาคมในฝักมานั่งอยู่ข้างๆผมเลยนะ
โอ้โหเคยไม่ขนาดนั้น
คือพี่อาร์ตเนี่ยเอ่อทำ drag ด้วย
ทำแรกครับ
ลองไปทำ gymkhana ดูแล้วครับ
gymkhana ก็แข่งเป็นงานอีเวนต์นะครับแต่ว่าตัวที่เอ่อลองไป
ครับ
One Make Race เป็น Vios One Make Race
อืม ซื้อ Vios มาทำหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเพราะว่าตามกฎเขาคือต้องซื้อรถจากเขาทั้งคันเป็น stock car จากเขาเลยครับ
แล้วเขามาลื้อเละทั้งคันเลยเหรอครับ
ใช่ครับเครื่องเดียวกันทุกอย่างคือ One Make Race คือทุกอย่างเขาจะมีข้อจำกัดเยอะในเรื่องของเครื่องยนต์ครับที่เหลือเราแต่งได้ก็คือเรื่องของช่วงล่าง อ่าเรื่องของภายในอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วได้สปอนเซอร์อะไรไหมครับตอนที่ทำ
ตอนนั้นเนี่ยสปอนเซอร์ตัวเองครับ
โอ้โห คือเงินที่ได้มาจากการทำงานหรืออะไรพวกนี้มามาลงหมดเลยนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับตอนนั้นก็คือมันเป็น passion อย่างหนึงแต่ว่ามันไม่ใช่ราคา Vios ตามตลาดเพราะว่ามันเป็นรถที่ไม่ต้องจดทะเบียน option ทั้งหมดเนี่ยจะไม่มีแล้วก็เป็นตัวเกียร์ธรรมดาซึ่งเป็นตัวต่ำสุดนะครับ
แล้วก็ลื้อเละเลยนะครับ
ใช่ครับล้อเลอะเราก็ไม่เอาอะไรเงี้ยครับ
เท่าที่ดูคือทุ่มทั้งตัวทั้งกายทั้งใจมีวันหยุดปุ๊บมุดเข้าไปอยู่ในรถเลยไหมครับ แบบทำเครื่องเลย
มัน มันเรียกว่าความสุขดีกว่าครับเวลาเราได้จับเราได้รื้อนู่นรื้อนี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับบางทีเอาแค่ท่อไอดีมาทำความสะอาดหรือว่าไอตัว Air Flow หรืออะไรเงี้ยครับเราก็มีความสุขแล้วสิ่งที่เราชอบนะครับเราอยู่กับมันได้ทั้งวันเราไม่ไม่ได้รู้สึกว่าเราทุ่มเทเลยเราอยากทำด้วย
เออ มันมีจุดหักเหยังไงที่ทำไมเริ่มมาศึกษาเทสลาผมอยากรู้ว่ามันเป็นจุดอะไรที่มันพลิกเปลี่ยนนะตอนนั้น
บอกได้เลยว่าตอนที่มาศึกษาตัวเทสลาเนี่ยคือคนชอบรถเนี่ยจะชอบเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของเสียงเรื่องของกลิ่นออกเทนกลิ่นควันยางเงี้ยเราชอบแต่ว่าแบบ
ครับ อ่า อ่า
เอ๊ะรถยนต์ไฟฟ้ามันไม่มีเสียง แต่ว่าพอไปดู
อ่า
performance มันคือแบบว่าแล้วด้วยด้วยราคาที่มันไม่สูงมากตอนนั้นเราเห็นแต่ราคาที่อเมริกานะครับคือ ล้านไปปลายสองล้านแล้วแบบเฮ้ย performance มันขนาดเนี้ยแล้วเราจะไปแต่งรถทั้งวันทั้งคืนแบบ โอ้โหกว่าจะได้เครื่องตัวนึงออกมาแล้วก็วิ่งสองสนามพังอะไรเงี้ยบางทีเราไปเค้นมันมากๆใช่ไหมครับเพราะว่า
เออเออ
เครื่องเดิมสต็อกอย่างอย่างที่เรารู้อย่าง เจ แซด หรือ อาร์ บี เนี่ย
เออเออ
แรงม้าเดิมมันสองร้อยแปดสิบเองกว่าเราจะเค้นเป็นรถแข่งได้เนี่ยต้องขึ้นไปห้าหกร้อยแรงม้าซึ่งซึ่งในสนามแข่งมันยังไม่พอนะครับก็ต้องขึ้นเป็นระดับหนึ่งพันแรงม้าซึ่งก็เหมือนเราไป ไปเค้นมันจนมันเกินความสามารถ
ถามถามนิดนึงครับ ใส่เทอร์โบอะไรครับตอนนั้นที่ใส่เข้าไป
อ่าตอนนั้นเป็น GReddy นะครับ ที สามแปด นะครับ
อ๋อ
สามสิบสี่ ดี เป็น twin scroll สองลูกครับ
สองลูกด้วย สามสิบสี่ ดี สามสิบสี่
<laughs>
ดี นี่มันตัวเบิ้มเริ่มเลยนะฮะตัวแบบเบิ้งอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เป็นหอยโข่งเบิ้มเริ่มเลยฮะ
ต้องต้องบอกว่าเป็นมันมีความลับคือมันมีน้องคนหนึ่งที่เป็น technician นะครับในในกลุ่มแล้วก็เขาเนี่ยให้ย้ายพวงมาลัยมาเป็นฝั่งซ้าย
เพื่ออะไรครับ
เพราะว่าเวลารถออกตัวเนี่ยถ้าใครเคยใช้รถน้ำมันเวลาเรากดคันเร่งอ่ะเครื่องมันจะโยนไปทางขวา
อ๋อ
อ่ามันจะอื้นบื้นบื้นไปอย่างนี้ใช่ไหมเครื่องทางขวาฉะนั้นถ้าคนอยู่ฝั่งซ้ายออกตัวได้ดีกว่า drag เนี่ยมันออกตัวเนี่ยมันก็ถือว่ากินกันตรงนี้เลยนะครับ
น้ำหนัก
น้ำหนัก
หลักพลศาสตร์ทุกอย่างที่อะไรที่นิดๆหน่อยๆนี่คือไล่เก็บหมดเลยเหรอฮะรายละเอียด
ใช่ครับ แล้วก็เป็นทีมแรกในประเทศไทยที่มีตู้ไอติมอยู่หน้ารถ <laughs> เราเรียกตู้ไอติม
ทำไมฮะ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยหน้ารถจะเป็นอินเตอร์คูลเลอร์ใช่ไหมครับ
อ๋อใส่ ไอ้ไอ้นี่ว่าไอ้เหลวๆที่แบบอะไรอะน้ำแข็งแห้ง
แอร์ อ่าเป็นน้ำแข็งแห้งใช่ครับ
อ่ะน้ำแข็งแห้ง
<laughs> ใช่เพราะว่าหลักของอากาศคือยิ่งเย็นมันยิ่งควบแน่นกว่าอินเตอร์คูลเลอร์มันจะทำความเย็นเนี่ยมันช้าเราใช้ผ่านน้ำแข็งแห้งเลยครับมีตู้น้ำแข็งอยู่ข้างหน้าเป็นทีมเลย
โอ้ บอกได้ไหมว่าเป็นคันแรกของประเทศไทย
คันแรกของประเทศไทยเพราะว่าทุกคนงงว่าทำอะไรแล้วก็มีควันเหมือน dry ice ไหลออกมาจากหน้ารถตลอดเวลา
ตอนนั้นผมเริ่มเห็น อี ซี ยู Shop ทำไม่ได้เป็นคนแรกที่ทำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
คือทีม R Service
อาร์ซีทำทีมแรกเลยครับ
พี่อาร์ตเป็นเจ้าของทีม
เป็นหนึ่งใน member ทีมเพราะว่า
อันหนึ่งในเมืองทีม
เพราะว่าตอนนั้นเราอยู่ใน Volvo Club แล้วเราก็ไปเป็นกรรมการคลับใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเราเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบรถเป็นวอลโวแต่ไม่ได้ใช้เครื่อง
อืม
Volvo เพราะตอนนั้นก็จะเป็น Volvo ที่เอ่อข้ามพันธุ์ไปวางเครื่อง J กันมาก็เลยรวมกลุ่มกัน
อ่า วอนโดสายพันธุ์ญี่ปุ่น
อ่าใช่ครับก็เลยแบบเป็นคนแบบอ่ะชอบอยู่แล้วแล้วพอเราไปวิ่งในสนามคนก็เซอร์ไพรส์ว่าโอ๊ยรถดูหน้าตาเหลี่ยมๆดูลุงๆอย่างนี้ทำไมมันวิ่งดีอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้
วอนโดสายพันธุ์ญี่ปุ่น อ่า
เกิดไอเดียแล้วก็เนี่ยมีอ่ะกูสุกิจที่เขาเป็น
เจ้าของแดกดีเซลอ่า
เขา ใช่ใช่ครับแล้วเขาก็มีวอลโว่ที่ตอนนั้นเก้าร้อยแรงม้าถือว่าแรงมากขับยากมากผมเคยลองขับแล้วก็เลื้อยตลอดทางเพราะว่าช่วงล่างเอาลงไม่ได้อะเครื่องมันไปได้แต่ว่าทั้งยางทั้งช่วงล่างเนี่ยวอลโว่เป็นคันแข็งนะเอาลงไม่ได้แต่ว่าก็เริ่มสนุกว่าเอ๊ะเราทำไงให้มันวิ่งได้อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหจริงๆผมไม่นึกเลยนะว่าผมจะได้เจอบุคคลในตำนานในในในประเทศไทยที่มานั่งข้างผมอย่างนี้แล้วนั่งมาทั้งวันเลย
<laughs> ครับ โอ้ยไม่ไม่ ผมผมเป็นแค่ส่วนเล็กๆของทีมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราปั้นมันมาด้วยกันนะครับ
ผมชอบสาย drag มากยิ่งตัวเลขต่ำๆเนี่ยผมยิ่งชอบอยากไปนั่งมองรถเขาเลยแบบ
<laughs>
รถมันได้ยังไง
มันมันสุดจริงๆนะคนเนี่ยอาจจะมองว่าโอ้โหวิ่งแค่นี้เองจึกเดียวจบแต่มันไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วมัน
มันมีหลายองค์ประกอบ
มันมี background กว่าจะมาวิ่งจึกเดียวจบเนี่ยเยอะมากครับ
มันมีการเปลี่ยนเกียร์ change เกียร์
ใช่ครับ ญี่ปุ่นนะต้องบินมาไทยนะครับทางทั้งทางจุนทั้งทาง
ใช่ไหมฮะ
เอ เค เอส เนี่ยบินมาดูว่าคนไทยทำยังไงแล้วทำไมคนไทยเนี่ยเครื่องเจไปอยู่ในทุก body ของของ
เอะอะอะไรรถไม่แรงวางเจไปก่อนเลยครับ
ใช่ครับจบเลยครับตอนนั้นที่กินเจเนอะเราก็เป็นภาษาเรา
เออ โอ้ เรากินเจกันทั้งประเทศเลยนะครับวันนี้ผมรีวิวกับกูรูรถยนต์น้ำมันระดับหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ซึ่งยากมากที่จะทำให้คนที่เข้าไปอยู่ข้างในแกนกลางของการแต่งรถยนต์น้ำมัน
ครับ
ออกมาถึงเทสลาได้
ครับ
อันเนี้ยจุดสะพานเชื่อมตรงเนี้ยผมอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
มันเป็นเรื่องของ performance ประกอบกับผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเรื่อง tech ถึงถึงแม้จะชอบรถน้ำมันแต่เป็นคนที่ชอบแบบติดตามเรื่อง
อ๋อ
tech แล้วมันก็เป็นสองอย่างที่เราชอบทั้งคู่คือเป็น tech แล้วก็เป็นเรื่องรถด้วยก็เลยทำให้เราเป็นคนแรกๆที่เราอยากกระโดดมาลองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ปีไหนครับที่เริ่มมองหันมามองเทสลาแล้วตอนนั้นครับ
ผมตั้งเป้าไว้ตอนปี สองพันสิบเก้า ว่ารถคันต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นเทสลานะ แต่ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าประมาณ สอง ล้าน พอไปเดินงานเอ่อมอเตอร์โชว์นู่นนี่นั่นมันก็เริ่มมีเทสลามาโชว์ แต่ว่าเขาก็คือต้องรอรถ แปด เดือนนะ เก้า เดือนนะ เพราะเป็น grey ที่เขาก็ต้องเอาเข้ามา ซึ่งเราก็ยังลังเลอยู่ว่ายังไง เพราะว่าได้จับแต่ไม่ได้ขับเลยอะคนซื้อเทสลาสมัยนั้นอะส่วนใหญ่จะไม่เคยได้ลอง
อืม
test พอมีโอกาสไปคุยกับ grey เจ้าหนึ่งแล้วเขาก็เขาจะมีเข้ามาอีกล็อตหนึ่งพอดีอีกล็อตละประมาณสามสี่เดือนเท่านั้นเองสนใจไหมเราก็แบบตัดสินใจประมาณสองชั่วโมงอ่ะแล้วก็เดินไปบอกแฟนว่าอยากได้คันเนี้ยเออโอนเงินเลยนะอะไรเงี้ยแฟนก็บอกเออโอนไปไม่รู้ตอนนั้นแฟนน่าจะแบบอารมณ์ดีอยู่
<laughs>
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ได้มาขับแล้วก็ไม่ผิดหวัง
แต่ถามจริงว่าทำไมถึงเลือก Standard Range Plus ทั้งๆที่อ่าพี่อาร์ตเป็นคนชอบสมอ่า
performance
performance
หนึ่งคือด้วยเรื่องราคาเลยครับเพราะตอนนั้นอ่า
อ่าครับ
performance เนี่ยไปสี่ล้านกว่าอ่าแล้วก็สองไม่มีรถรอใช่
อืม อ๋อสั่งนาน รอนานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่รุ่นด้วยนะครับสีด้วย
อืมอืมอืม
ถ้าถ้าเป็นเลือกสีก็ต้องรออีกอะไรเงี้ยถ้า custom เบาะ
อืม
สีขาวเราก็ชอบแต่ถ้าเบาะขาวก็ต้องรอไปอีกตอนนั้นคือแบบไม่รู้ว่าเราอยากได้รถแล้วอะไรที่แบบมาได้เร็วที่สุดตอนนั้นก็จะเป็น Standard Range Plus ซึ่งเราดู
อืม
แรงม้ามันประมาณสองร้อยแปดสิบ
มันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ประกอบกับมันเป็นรถไฟฟ้าคันแรกนะครับแล้วก็ไม่อยากลงทุนเยอะเพราะตอนนั้นก็แบบไม่รู้ว่าซื้อมามันจะชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นอยู่ในพิกัดสามล้านเราโอเคลองได้
เออแต่ว่าจริงๆ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้
อย่างน้อยต้องเป็น Dual Motor แล้วล่ะ
เคยไปลอง Dual Motor ไหมยังครับ
ลองเลยครับแล้วแบบว่า
เสียใจนะนิดนึงเสียใจนิดนึงครับ
เสียใจนะเสียดายเสียดายเพราะบอกว่าเอาแค่ long range ปลดล็อกเนี่ยก็โอ้ impress มากแล้วประทับใจมาก
ครับ มาลองรถยนต์ไฟฟ้าแล้วทำไมไม่กลับไปใช้รถยนต์น้ำมันอีกครับ
มัน character ของรถครับ คือ
อ่า
เราไม่ได้วัดกันที่แค่แรงม้านะครับคืออัตราเร่งมันเนี่ยมันไม่ต้องรอรอบเลย ฉะนั้นมันขับสนุกมากครับ ด้วยความที่มันเป็น one pedal เนี่ยผมไม่ต้องเหยียบเบรกด้วย ผมใช้แค่เท้าเดียวควบคุมแล้วมันมันสนุกอะครับ คนที่ไม่เคยลองรถไฟฟ้าเนี่ยจะไม่เข้าใจ feeling นี้
คนเราถ้ามันได้ได้ไปใช้รถยนต์ไฟฟ้าสักอาทิตย์หนึ่งอ่ะผมพูดจริงๆ ถ้าคุณได้ไปใช้แล้วยิ่งเป็นคนที่ชอบ performance หนักมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
คือไม่ได้ชอบความประหยัดพูดง่ายๆฮะ
ครับ
ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องจะเติมน้ำมันเลยเอาถ้าเกิดไปแต่งรถ
ครับ
drag ได้เครื่องพังขนาดว่าขับสองสนามเครื่องพังได้ ผมว่าเขาไม่ได้มองเรื่องความประหยัดเป็นหลัก
ครับ
แต่มองเรื่อง performance เป็นหลักนะครับผมพี่อาร์ตนะก็พอเจอ
ใช่ครับ
performance อย่างนี้แล้ว หันไปกลับรถขับรถยนต์น้ำมันนี่ยากมาก
ผมอะมีโอกาสได้คุยกับพี่แถบนะครับ ที เค เอฟ เนี่ย
อ่าที เค เอฟ Racing
อ่าแล้วก็เขาเองก็เป็นคอรถน้ำมัน เป็นเมื่อก่อนเป็นเจ้าพ่อ จีที
อืม
อาร์ ของเมืองไทยเลยนะเขาเองก็ยังเอาเทสลาเนี่ยไปวิ่งในสนามช้างแล้วก็เวลาดีกว่าซุปเปอร์คาร์หลายๆรุ่นด้วย
ครับผม
<laughs> เขาบอกขับสนุกที่สุดเขาดันไปเอาตัวเอ่อ standard มาแต่งด้วยเพราะว่ามันได้ feeling ขับหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าตอนที่เขาไปวิ่งรู้สึกน่าจะเป็นตัว performance นะครับ
แต่ performance ของเขาใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วก็บอกตรงๆ ตั้งแต่แกซื้อมาแกขับแบบถูลู่ถูกังอ่ะ คือแบบพุ่งกระจุยกระจาย แต่แกไม่เคยซ่อมมอเตอร์กับแบตเลย
ครับ ไม่พังเลยใช่ครับ
นี่นั่นนี่น่าจะเป็น living proof คนหนึ่งในประเทศไทยที่แบบว่าใช้รถแบบโหดร้ายมาก แต่ไม่พัง
ใช่ครับ นี่คือนักแข่งตัวพ่อเลยล่ะแล้วขับรถขนาดแบบว่าซุปเปอร์คาร์มาเกือบทุกรุ่นแล้ว
แล้ววันล่าสุดก็ไปขับ Volvo สี่สี่ศูนย์ ของผมมาด้วย
ครับ
ออกตัวได้ ห้าจุดหนึ่ง วิ ลูกสาวก็บอกว่าถ้าไม่ ห้าจุดหนึ่ง ไม่กลับบ้าน ลูกสาวก็เลย ห้าจุดหนึ่ง วิตาม
<laughs> น้องแจบ้านนี้เขาเป็นอย่างนี้ทั้งบ้านเลยครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดมีรถยนต์ไฟฟ้าอีก พี่อาร์ตมองคันไหนไว้ครับ
เราไปลองมาหลายๆรุ่นนะครับด้วยความที่เขาเชิญไปด้วยนะครับทั้ง บี วาย ดี Hans
เออ Volvo
อ่า Volvo นู่นนี่นั่นก็ก็ชอบเกือบทุกรุ่นเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เราก็อยากดูรุ่นที่มันตอบโจทย์อย่างเช่นอ่ะเป็นรถที่มันสูงหน่อยเป็น
อ่า
เอส ยู วีที่มันสูงหน่อยซึ่ง
อืม
Volvo วันนี้ไปลองมาก็ก็ happy นะครับคือ
อ่า สี่สี่ศูนย์
เรามีซีดานแล้วใช่เรามี
ที่เราไปลองกันนะครับ
เอส ยู วี สักคันหนึ่งก็น่าจะเหมาะ
ตอนเนี้ยยังไม่ได้มองอะไรที่เป็นหลักเป็นแหล่ง
ครับ
และคันนี้ใช้มาดีด้วย
ครับ
ผมขอสั้นๆเลยคันเนี้ยวิ่งมา หกหมื่น กิโล
ครับ
ซ่อมอะไรบ้างครับ
มีแค่ลูกหมากเสียงขวาเสียงดังนะครับแล้วก็
แค่นั้นเหรอ
ซึ่งเข้าไปซ่อมอ่าศูนย์ทำอะไรให้รู้ไหมฮะเอ่อฉีดจาระบีเข้าไปแล้วก็เงียบแล้วก็จบเลยครับไม่เสียเงินด้วยนะเพราะว่าทางศูนย์ว่าแค่อัดจาระบีเข้าไปเพราะว่ามันอาจจะน้ำเข้าผมไปลุยน้ำมาด้วย
ห้าหกหมื่นกิโล ถ้าหกหมื่นกิโลรถน้ำมันนะฮะ
ผมว่าไปไกลแล้วส่วนตัวเป็นคนโรคจิตด้วยใช่
คือเขาเปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนรถแล้ว
<laughs> โรคจิต ทั้งน้ำมันเครื่องเนี่ยเราถ่ายบ่อยมากรู้สึกว่าเครื่องมันจะได้สด fresh ใช่ไหมครับแต่ว่าเนี้ยเรา
อืม
เรามีเปลี่ยนแค่กรองอากาศซึ่งเราเปลี่ยนเองได้ด้วยก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าศูนย์ด้วยฮะ
ช็อกเลยไหมครับ หกหมื่นกิโลไม่ทำอะไรเลยฮะ
<laughs> ไม่ทำอะไรเลยครับ
เจ้าพี่อาร์ตเป็นรถน้ำมันเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆกี่กิโลครับ
ห้าพันครับจริงๆมันเลสมันได้ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ประมาณ
อ๋อแต่พี่อาร์ตไม่เอาละห้าพันนะ
ห้าพันผมก็อ่าผมเรารู้สึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนบ่อย
อ่า ทีนี้ขนาดซื้อเกย์ยังไม่รู้สึก
ๆไม่รู้สึกเสียใจที่ซื้อก่อนใช่ใช่
เสียใจอ่า ไม่รู้สึกเสียใจที่ซื้อก่อน
เพราะรู้สึกว่าเฮ้ย
เราได้ลองมันก่อน
เราใช่ครับตอนขับสนุกว่าเขาแล้วคนซื้อเกย์ของนั้นจะมี
ใช่ไหมครับ
privilege อย่างอื่นเช่นจอดซุปเปอร์คาร์ได้
อ่า
หรือมีชาร์จฟรี
สมัยก่อนนะครับ อันนี้สมัยก่อนนะ
อ่าใช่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 หรือว่า
ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อน
ไปห้างสินค้าเนี่ยไอ้ตรงจุดชาร์จรถมันไม่ค่อยมีคนจอดก็หาที่จอดง่ายอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้อาจจะคนใช้เยอะขึ้นแต่ว่ามันก็มีเรื่องของความประหยัดเรื่องของ
ใช่
performance ที่มันยังอยู่กับเราอยู่ดี
ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่ว่าจะเป็น early adopter หรือว่าคนที่กำลังย้ายมา Tesla ณ วันนี้ มันช่วยผลักดันสังคมไทยให้เป็นสังคมปราศจาก
มลพิษ
มลพิษในในเมือง
อ่าสำคัญ
ส่วนเรื่องสถานีชาร์จจะเป็นสิ่งต่อไปที่ Blink Drive จะไฟให้ก็คือเราจะช่วยช่วยบอกกันว่าสถานีชาร์จจะต้องอาจจะต้องขยายจุดชาร์จเพิ่ม
ครับ
ถ้าคุณบอกว่าคุณมีปัญหาเรื่องการขยายตู้
ครับ
คุณจะหั่นกำลังไฟเหลือ สามสิบ กิโลวัตต์ต่อคันได้ไหมในในในช่วงที่คนเขาเข้ามาชาร์จเยอะ
อืม อ่าสร้างสังคมรถไฟฟ้าขึ้นมาด้วยกันนะฮะมันน่าจะดีมากครับ
ๆอ่าใช่ใช่ ครับ ก็อันนี้ก็จะ ประมาณนี้แล้วกันก็ขอบคุณพี่อาร์ตมากที่วันนี้มาทั้งลองรถ ซี สี่สิบ กับผม
ครับ
แล้วก็มาอยู่กับผมกับเทสลาโมเดลสามคันนี้ แล้วเอา Tesla Model สามคันนี้มาโชว์ให้ผมดูด้วย
ครับ
ช่วงล่างคันนี้ดีจริง ๆ มันดีมาก ๆ เลยล่ะ ผมไม่เคยนั่งเทสลาคันไหน ถ้าไม่นับ Model S นะ
ครับ
นุ่มอย่างนี้เลย เพราะว่า Model S มันเป็นโช้คลมมันเทียบกันไม่ได้
นี่ ได้ครับ
นะครับ ประมาณนั้นครับผม
ครับผมงั้นขอบคุณมากนะครับ
อ่าเรายามาไล่นะครับผมต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ
ผมยังคุยกับพี่อาร์ตอยู่เลยว่า พอเราได้เจอคนที่เขาเข้าใจเราอ่ะ ก็คือทำที่สิ่งที่เรารักจริงๆ
ครับ ครับ
เหมือนกับ Blink Drive อ่ะแล้วก็มีพี่อาร์ตแล้วก็มีหลาย ๆ คนที่แบบ พอเราไปหาเขาแล้วเขาอยากคุยกับเราอ่ะ
มันเป็นเรื่องของ passion ตรงกันเนาะเคมีตรงกันใช่ใช่
passion ตรงกัน passion ตรงกันเรามีความสุขกับการที่เราได้เจอคนที่เขาแบบความชอบเหมือนกัน
มันมันมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งเนาะเวลาคุยกับคนที่สนใจเรื่องเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ก็เป็นจุดที่ทำให้เราสองคนได้มาเจอกันก็คือพี่อาร์ตได้ใช้เทสลานะครับ
ครับ
แล้วผมก็เปิดเพจที่สนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า แล้วเทสลามันก็มาแรง
อ๋อ
ผมก็เลยสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาแต่หลังจากนี้ไปอ่ะผมพยายามผลักดันทุกค่ายจริงๆ
ใช่ ครับ
เอา potential ออกมาให้มากที่สุดอ่านะครับผม
ครับ